อ่ะนลินจ๋าล่าสุดเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยเขาบอกมาแล้วว่า
ค่ะ
ตัวแทนประเทศไทยที่จะไปประกวด Miss Intercon
ก็อาจจะเป็นเราแต่
ใช่เปอร์เซ็นต์เป็นเราสูงมาก
แต่ลิขสิทธิ์อะอยู่กับแม่แน่
คือคือลินก็รู้พร้อมทุกสื่อเอาจริงๆ
เออ อ่า
ใช่แม่ปุ้ยแค่แบบเออพร้อมไหมวันนั้นที่ที่ออกในใน TikTok ใช่ไหมที่
ๆใน
อ่ะ
มีคนไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์
อ่ะ
แม่ปุ้ยแค่ถามว่าพร้อมไหมที่จะส่งออกลินก็บอกว่าลินพร้อมตั้งแต่ลินลงสมัคร
อืม
Miss Universe Thailand แล้วเพราะว่าถ้าลินได้เป็นคนในองค์กรเมื่อไหร่
อืม
เออ
อืม
องค์กรสั่งให้ทำอะไรลินก็ต้องทำ
อืม
เออ
ใช่เท่านั้น
นลินเอาจริงเรารู้สึกว่าเหมือนเราตกอยู่ในเกมไหมเพราะว่าบางคนเขามองว่าเหมือนประมาณว่าอะในเมื่อเธอเอาเอาลูกลูกอดีตลูกฉันม
เกม
อืม
งได้ฉันก็เอาอดีตลูกฉันเอ่อลูกเธอมงเหมือนกันแล้วก็ส่งออกได้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืม คือมันมันอยู่ที่ต่างคนต่างมุมมองด้วยแล้วลินไม่สามารถไปแก้ไขอดีตอะไรได้ว่าเราเคยทำงานที่ไหนมาหรือว่าอะไรใครเป็นเจ้าของอะไรสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าเราเลือกทำแล้วอ่ะเรามีความสุขที่จะทำไหมเท่านั้นเองเราก็อยากให้ทุกคนน่ะเห็นใจหน่อยว่า
อืม อืม อืม
มันอย่างที่บอกว่าไม่มีใครแก้อดีตได้เหมือนแบบหนูมีแฟนแล้วแฟนเก่าหนูไปพบคนอื่นคือ
อืมอืม อืม
เราไม่มีสิทธิ์ไปคิดว่าเขาเราเป็นเจ้าของใครหรือว่าไปทับเส้นใคร
อืม
อืม
ทุกคนมีเจตนาที่ดีเราเชื่อว่าทุกคนโตแล้วมีวุฒิภาวะมากพอไม่ไม่คิดว่าการใช้ชีวิตหรือเส้นทางชีวิตของคนเอามาเป็นเกมลินว่ามันไม่ไม่น่าจะใช่
เขาน่าจะมองที่ความสามารถเรา
อืม
ถูกต้องถูก
มากกว่าถ้าถ้า
แล้วอย่าง
ต้องค่ะ
ถ้าที่
นี้ถ้าเกิดว่ามันสุดท้ายแล้วเป็นเราความพร้อมของเราล่ะ
ลินพร้อมอยู่แล้วค่ะพร้อมเต็มที่อยู่ที่ว่ามันจะดีไปกว่าเวอร์ชั่นที่เป็นอยู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ก็ต้องพัฒนาต่อไปอย่างเรื่องภาษาลินห่วงอย่างเดียวคือเรื่องภาษาของลินก็ต้องรีบฟิตสุดๆแล้วภายใน
อืม
สองสาม เดือนถ้าจะได้ถ้าจะได้ไปจริงๆไม่ไม่ชอบเดินอยู่แล้วค่ะ
performance ก็คือไม่ต้องห่วง เออ
เออเดินได้ไปกิโลก็เดินได้
เดินได้เดี๋ยวเดินตั้งแต่นู้นมาหาพี่ๆยังเดินได้เลย
คือขนาดขนาดในไทยชุดราตรียังสามจุดห้าล้านไปนู่นสักสิบ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไปนู่นสักสิบล้านดีไหมล่ะ
เออไปด้วยกันถูกไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่จริงก็เดินงงอยู่เลยว่า สามจุดห้า ล้านมาจากไหน
เอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องหลายคนเขาบอกว่าเหมือนตอนเนี้ยพอเวลาเราไปเดินพบสื่อเนาะหลายคนก็จะบอกว่าเราอะเหมือนเราพยายามจะเกาะแอนโทเนียเพื่อให้อยู่แบบอยู่ในกระแสพยายามจะทำมีมคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ ไม่ได้เจตนาจะทำมีมแล้วก็ไม่ได้คิดจะเกาะ
เออ
เออมันไม่มีช่องว่าง <laughs> ไม่มีมันไม่มีคำอะไรในหัวเลยอะว่าแบบจะเกาะหรือจะไม่เกาะแค่เรารู้สึกว่าเขาเป็น
อืม
safe zone ให้เรา
อืม
อืม
แล้วลินก็รับรู้ได้ว่าลินคงเป็น safe zone ให้พี่แอนโทเนียเหมือนกันแล้วก็ทุกคน
อืม
ใช่ในเมื่อแบบลินสังเกตดูทุกคนที่เข้ามาเล่นกับลินหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาปรึกษาไม่ใช่แค่ top ไฟว์
อืม
เออลินรู้สึกว่าเราให้พื้นที่ปลอดภัยกับเขาเขาก็มีมีพื้นที่ปลอดภัยให้เราก็แค่นั้นเองที่คนหนึ่งคนจะรู้จักหรือสนิทสนมกันได้ไม่มีไม่จำเป็นจะต้องมาคิดเรื่องผลประโยชน์หรือ
อืม
อืม
ว่าจะต้องมีแสงหรือไม่มีแสงเพราะลินเป็นคนไม่ได้อยากจะมีแสงหรืออะไรอยู่แล้วถ้าติดตามช่วงระหว่าง
อืม
ห้าหก ปีที่ผ่านมาลินไม่เคยคิดว่าจะต้องทำอะไรให้ตัวเองดูดังขึ้น
อืม
แล้วลินกลับมา Miss Universe ก็อย่างที่บอก ลินแทบไม่มีฐานแฟนคลับเลย
อืม
มีแค่คนที่เคยติดตามลินเป็นจำนวนน้อยที่อบอุ่น
อืม อืม
อืม
มากๆ แล้วลินยังขึ้นมาถึง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ลินไม่ได้เหยิงตัวนะ แต่ความพยายามของเรา
อ่ะ
ความเป็นตัวเราทำให้เข้ามาถึง top ไฟว์ ได้ อยากให้คนมองตรงนี้ไม่ใช่แค่กับลินเหมือนกัน กับทุกคนในการที่จะมองคนอื่นน่ะ อยากให้เขามองเรายังไง เราอย่า
อืม
ทำให้กับเขาอย่างนั้นน่ะ
อืม
คืออยากให้คนทำดีกับเราอ่ะ อย่าไปทำไม่ดีกับคนอื่นใช่
อืมงั้นเคลียร์หน่อยทำไมวันนั้นถึงได้ร้องไห้
เออมันเกิดอะไรขึ้น
เออมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นความรู้สึกยังไง
สงสารพี่แอนแล้วเราอะเคยโดนมาในเรื่องแบบ ไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำว่าความจริงมันเป็นยังไง แต่คนกลับแบบโจมตีเราต่างๆ แล้วอยากจะบอกนะ พี่แอนข้างหลังเครียดมาก เพราะพี่แอนเป็นคนแคร์คนอื่นมาก ไม่ได้เหมือนลินนะที่ว่าปล่อยวางจริงๆอะเออคือลินเจอเรื่องหนักมากมาทั้งชีวิตลินเลยรู้สึกว่าลินปล่อยวางได้ แต่พี่แอนเป็นคนแคร์คนรอบข้าง เฮ้ยประชาชนคนไทยจะคิดกับเรายังไง เราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วอะแต่พี่แอนไม่เคยกลับมามองเลยว่าตัวเองอะตัวเองอะทำดีแล้ว
อืม
เออลินเลยพูดออกมาแล้วมันจึกไงว่าอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเรามี Miss Universe คนเนี้ย Miss Universe Thailand คนเนี้ยเขาดีขนาดไหนทั้งหน้ากล้องหลังกล้องแล้วเขานิสัยดีจริงๆ สิ่งที่ทำให้เขามงได้อะมันคือตัวเขาเองและคนที่รักเขาคือคนที่อยู่รอบๆข้างเขาที่มีคุณค่ามากๆ อยากให้พี่แอนกลับมามองตัวเองคนรอบข้าง ไม่ต้องสนใจแล้วกับคนที่ไม่มองจุดดีของพี่แอนเลย
อืม
หยิบแต่อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ที่จะทำลายบั่นทอนจิตใจคนคนหนึ่งที่ถือสายสะพายไทยแลนด์อยู่
อ่า เออ
นะเห็นไหมพูดแล้วก็แบบ
โอเค เอออ่ะขอหนึ่งมีม เพราะเราเป็นเจ้าแม่มีม ขอหนึ่งมีมให้ให้รายการหน่อย
อย่าคอมเมนต์ร้ายๆกันมากนะ เดี๋ยวจะเจอวีน
เออ
เออ
โอเคค่ะ